สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์โรสแมนตันนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการ root อีกแบบหนึ่งก็คือการใช้ root ที่ Towelroot นะ เพราะว่า ผมมีคนคนนึงเขาขอมาก็ผมแนะนำให้เขาใช้ Towelroot ไปแต่เขาบอกว่าอยากเห็นวิดีโอแบบการทำฮะเขาอยากเห็นการแนะนำผม ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่นะ ก็ root ได้ไม่ได้ก็คอยดูนะ ก็คืออย่างแรกคุณเข้าไปที่ Google นะ เข้าไปที่ Google นะเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไปที่ Google นะ พอคุณเข้าไปที่ Google เสร็จนะ ก็ให้โหลดมาเว็บหนึ่งหรือเว็บสองก็ได้แล้วแต่นะ ก็คุณก็ให้กดไปนะ พอคุณโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็คือ ให้คุณเข้าไปที่โปรแกรมไอ้ Towelroot นะ เข้าไปเสร็จแล้วก็ตรงเนี้ย make it rain นะ ก็ถ้าเกิดกดเข้าไปมันก็จะบอกว่า มันจะ root แล้วหรือไม่ root นะ ซึ่งมันจะสามารถทำได้นะ มันจะเขียนว่า fail หรือแบบเอ่อ congratulation เอ่อ your device show root อะไรอย่างนี้นะ ก็มันจะบอกไปนะ ว่าเกิดใคร root ได้มันก็จะเหมือนปิดเครื่องรีเครื่องใหม่แล้วเปิดเครื่องใหม่ก็คือเราจะใช้ได้นะ สำหรับใครที่ไม่ได้คือมันจะเขียนว่า fail นะ โอเค ก็สำหรับใครได้ก็ช่วยบอกกันมาในคอมเมนต์ด้วยนะว่าได้หรือไม่ได้ว่าได้ผลหรือเปล่านะ ก็โหลดมาเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันสามนะ ก็ใครโหลดได้ก็บอกผมมาด้วยแล้วกันนะ ใครโหลดไม่ได้ใครได้ไม่ได้ก็ บอกกันมาอีกทีนึงเพื่อผมจะหาวิธีอื่นมาให้นะครับ ก็ ชอบก็กดไลค์ subscribe แชร์อะไรด้วยนะ โอเคนะขอบคุณที่รับชมนะ ได้ไม่ได้บอกมาคอมเมนต์นะครับ